สวัสดีครับพบกับ channel ของ Super Hero Audio นะฮะวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องของ VR นะฮะ VR หรือเรียกว่าอะไรวะ ตัวย่อของอะไร เอา VR แบบนี้ฮะ VR ก็ผมว่าหลาย ๆ ท่านคงจะสงสัยเรื่องของ VR ว่าไอ้ VR ที่มันเล่นกับคอมพิวเตอร์กับ VR ที่เราเปิดฝาตรงนี้ปุ๊บเอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปซึบเข้าไปอย่างเงี้ยมันแตกต่างกันหรือเปล่านะฮะอยากบอกว่า เอาตัวนี้ตัวนี้เป็น VR PC นะฮะก็คือเป็น Oculus Rift นะฮะ Rift S ตัวนี้เป็น Rift S แล้ว ก็คือตัวจอของเขาด้านในมันจะเป็นเลนส์เลนส์สำหรับจอโดยตรงนะฮะก็คือเราไม่จำเป็นต้องเอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปแล้วนะฮะก็คือตรงนี้มันจะมีเซ็นเซอร์เห็นไหมฮะมีเซ็นเซอร์รอบตัวเลยก็คือกล้องนั่นเอง มันเป็นกล้องนั่นเองฮะตัวนี้ก็เป็นกล้อง มีกล้องอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัว มีกล้องอยู่ห้าตัวนะฮะที่จะเป็นเหมือนกับเซ็นเซอร์รอบด้านหน้าเรา เพราะว่าคืออย่างหนึ่งก็คือเราต้องไม่ไปชนอะไรรอบๆตัวเรา มันเป็นการป้องกันอันตรายอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับ VR นั่นเอง อันนี้คือ VR PC หรือว่า VR ที่ที่ตอนนี้เขาไม่ต้องต่อ พี ซี ก็ได้ เขาก็จะเป็นมีเหมือนคล้ายๆว่าเป็นระบบอยู่ภายในประมาณนะฮะก็คือสามารถเอาอะไรใส่เข้าไปได้แล้วก็เล่นออนไลน์ได้ประมาณนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้ผมมี VR อยู่ก็เป็น VR เอ่อ Oculus Rift นะครับ Rift S อ่าหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ที่มีเซ็นเซอร์อยู่รอบตัวประมาณนั้นนะฮะแล้วก็มี controller อันนี้เขาเรียกว่าเป็น controller ที่สมจริงก็คือเรากำมืออะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนมือเราจริงๆที่เรากำแบบนี้นะฮะลักษณะก็จะเป็นแบบนั้น มันก็จะต่างจาก controller ทั่วไปเช่นเราบอกว่าเราเล่นพวกโทรศัพท์ถูกปะคือเล่นที่ใส่หน้ากากแล้วก็เอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปมันจะเป็นแบบจอยอย่างเงี้ยที่เป็นจอยเอ่อบลูทูธหรืออะไรแบบนี้นะฮะมันก็ control ต่างกันเลยฮะมันคนละเรื่องกันมันไม่เหมือนกันเลยโดยสิ้นเชิงนะฮะเอาจริงแล้วเรียกว่ามันไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงเพราะว่ามันคนละระบบกันเอาง่ายๆมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะเนี่ยก็ไม่รู้จะบอกไง <laughs> จริงๆแล้วผมก็มี VR มีซื้อมาแล้วนะครับ VR ที่ใส่โทรศัพท์เข้าไปอย่างเงี้ยใส่เข้าไปแล้วก็ใส่โทรศัพท์เข้าไปตรงนี้แล้วก็มองมันเราก็เหมือนเรามองจอในโทรศัพท์ธรรมดาที่มันเป็นแบบลักษณะว่าสองตาเหมือนคล้ายๆว่าจะกึ่ง สาม ดี ประมาณนั้นนะฮะแต่ว่า ตัวเจ้า VR ตัวเนี้ย มัน มัน สาม ดี เลยอ่ะมัน สาม ดี ตรงที่ว่าเรามองมุมไหนมันก็ เหมือนเราอยู่ในสถานการณ์จริงมันไม่เหมือนกับที่เราใช้ตัวโทรศัพท์แล้วผ่านหน้าจอเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคนที่ทำ เอ่อคลิปวิดีโอนั้น นั้นๆนะ เขาทำคลิปวิดีโอนั้นๆแล้วก็มัน จะสมจริงแค่ไหนมากกว่าเพราะเรามองผ่านหน้าจออีกทีแต่ตัวนี้มันเหมือนกับว่า ในตาเราอ่ะมันเห็น มันเห็นเหมือนกับว่ามันเห็นแบบว่า ทำให้สมองเรามันสั่งว่ามันรอบตัวเรามันเป็น ทรี ดี ไปหมด เหมือนเรามองจริงๆฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ใสขนาดที่ว่าเรามองเห็นแบบนี้จริงๆมันก็ยังมีความที่เป็น เอ่อ การปรุงแต่งพูดง่ายๆมันแต่ว่าก็สนุกดีพูดง่ายๆครับเหมือนคนที่เคยเล่นเกม ตามห้างประมาณนั้นนะฮะเกมที่ เอ่อเป็นพวก roller coaster หรืออะไรประมาณนั้นที่ เล่นรถไฟเหาะตีลังกาอะไรประมาณนั้นมันทำให้เรารู้สึกหวาดเสียวได้จริงๆด้วย VR แบบนี้นะฮะ VR ที่ เป็นเลนส์อยู่ในตัวแล้วก็มีสายนี้ตัวนี้มันต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วก็มีหลายรุ่นที่ไม่ต้องต่อคอมพิวเตอร์แล้วก็ทำให้เราสามารถไปเดินเล่นที่ไหนก็ได้ประมาณนั้นนะฮะนี่ก็คือ VR ความแตกต่างของ VR ที่เป็น VR ที่ใส่มือถือกับ VR ที่ต่อกับคอมพิวเตอร์บอกได้เลยว่าต่างกันตรงที่ ความ ความที่เป็น ทรี ดี อ่ะเออมันไม่เหมือนกันเลยฮะมันคนละเรื่องกันเลยฮะเหมือนเราบอกว่าเราดู เออเอาง่ายๆคนส่วนใหญ่อะชอบคิดว่าซื้อ VR มาเพื่อดูหนังโป๊เอาง่ายๆจริงๆ <laughs> พูดได้เลยว่า ผมว่าผู้ชาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่ซื้อ VR มาเพื่ออยากเอามาดูหนังโป๊ เพื่อมันจะได้แบบว่า ส่วนตัวนิดนึงใกล้นิดนึงอะไรประมาณนั้นถ้าบอกว่าซื้อแล้วแบบว่ามันเป็นโทรศัพท์เนี่ย คนละเรื่องฮะคนละเรื่องก็คือเลนส์มันทำให้หลอกตาเราว่ามันเป็น ทรี ดี เฉยๆแต่นี่แม่ง ทรี ดี เลย ผมบอกได้เลยฮะว่านี่เป็น ทรี ดี แต่ว่า สำคัญคือเราต้องเล่นกับ ทรี ดี เท่านั้นอ่าก็เล่นแบบสาม สามร้อยหกสิบองศาเท่านั้นนะฮะมันจะทำให้เรา เห็นภาพที่มันสมจริงแค่นั้นเองฮะ อย่างอ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าจอแล้วกัน ผมไม่ได้บอกให้ guideline ให้ผู้ไปดูหนังโป๊นะจริงๆแล้วผมซื้อมาเล่นเกม <laughs> จริงๆก็ดูได้แล้วก็คือดูหนังได้แต่ว่าเราก็ต้องมีแบบ คือมันมีโปรแกรมรองรับหลายๆตัวเช่นอ่าของเขาแหละมี stream มี big screen อะไรประมาณนั้นนะฮะที่เป็นของเฉพาะของสำหรับตัว ตัวตัว VR แบบนี้นะฮะ ก็ VR มันเป็นเครื่องเล่นถูกไหมฮะ มันไม่เหมือนกันกับตัว VR ของโทรศัพท์นะ คนละเรื่องกันนะ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอแล้วกัน ที่สำหรับคนที่มี VR แล้วแบบว่า อยากจะขายแล้วอะประมาณนั้นนะก็คือเกมก็มันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมที่เขา เสียเงินมากกว่าเกมที่เราจะได้เล่นฟรีๆ เกมเล่นฟรีๆก็ งั้นๆน่ะ มันเล่นฟรีแล้วแป๊บเดียวมันก็หมด ถ้าต้องเสียเงินอย่างเดียว ถ้าบอกว่าเราต้องการดู VR เอ วี อันนี้ไม่ได้สนับสนุนนะ แต่ว่าดูได้ เราก็ไม่ต้องอะไรมากนะฮะพิมพ์ว่า VR นี่เลยฮะ อย่างที่ผมบอก นี่ผมบอกแค่นี้ผมไม่เปิดเข้าไป เพราะว่าถ้าเปิดเข้าไปเดี๋ยวมันก็จะ หลายๆท่านมันเป็นเด็กเป็นอะไรที่มาดูมันก็ไม่เหมาะสม พิมพ์ว่า VR หก Video ได้เลย มันก็จะเข้าไป Channel ของ VR ที่เป็น วิดีโอฮะพอเป็นวิดีโอเสร็จปั๊บ เราก็ มีรูปที่เป็น รูปของหน้ากากหน้ากาก VR เนี่ยอย่างแว่น VR เรากดแว่น VR ตรงนั้น มันก็จะทำให้เราอยู่ในเหมือนสถานการณ์จริง แต่มันเป็นวิดีโอนะ เราก็เหมือนละเราอยู่ตรงนั้น มันใกล้เรามากประมาณนะ มองไปรอบๆด้านได้เลย แบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนนี้ก็ น่าจะมีแต่เว็บของ ฝรั่งประมาณนะฝรั่งดีกว่า แล้วก็มีญี่ปุ่นบ้างนิดหน่อย ก็พิมพ์อย่างที่บอกนะในหน้าจอนั่นแหละ คือจริงๆก็ ไม่ได้สนับสนุนด้านสายนี้นะฮะแต่ว่าผมก็ซื้อมาก็มาเล่นเกม ซะมากกว่า เล่นเกมเรื่องนู้นเรื่องนี้สนุกสนุก แต่ถ้าบอกว่าคนจะมาเปรียบเทียบกันว่าซื้อ VR PC แบบนี้ มาเปรียบเทียบกันกับ VR ที่ใช้กับโทรศัพท์ คนละเรื่องกันเลยฮะ ไม่เหมือนกันเลย คนละโลกกันเลยฮะ จริงๆ คนละโลกห่างไกลกันมากราวฟ้ากับดิน เพราะว่าผมซื้อเครื่องที่เล่นกับโทรศัพท์มาแล้วมัน ไม่ใช่ มันไม่ใช่ในนี้ มันไม่ใช่ในนี้ที่เราเห็น คนละเรื่องจริงฮะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ผมว่า ก็น่าจะตอบโจทย์น้องๆหลายท่านที่ หรือว่าหลายๆท่านที่ซื้อมาแล้วก็ผมปิดไอ้นี้ก่อนนะ จริงๆอยากเปิดให้ดู แต่ว่า อย่าเปิดเลยก็แล้วกัน เพราะว่ามันไม่ดีฮะ มันไม่ มันไม่ได้ มันไม่ได้บอกว่า จะลงใจเท่าไหร่ มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าเราไป ยึดติดอยู่ตรงนั้น มันก็ไม่โอเคเท่าไหร่ ดูกันสนุกสนุกเฉยๆ ถ้าบอกเราสายเกมก็อีกสายเกม สายเซ็กก็อีกสายเซ็กนะ <laughs> โอเค ประมาณนี้คลิปนี้ผม ก็จบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกัน นะฮะสำหรับท่านที่มี VR อยู่แล้วบอกว่าเบื่อจังเลย อยากจะขายอะ มันไม่มีอะไรน่าเบื่อเลยโอ้โหเยอะแยะไปหมด ถ้าเราอยากจะเล่นนะฮะ นี่ใช้ control ได้ แล้วก็มีเกมที่ว่าเกมนอกเหนือจาก ใน Oculus เองก็มีนะฮะ เกมอื่นๆที่เราโหลดมา เกม ทรี ดี เกมแบบว่า สนุกสนุกอย่างเงี้ย <laughs> ก็มี เราแล้วแต่สรรหาก็ยังไงก็ถ้ามาคุยกันก็สอบถามมาได้ครับทางเพจนะครับผมไม่ใช่สาย หื่นนะ แต่ว่าผมก็ทำไปเรื่อยเพราะผมอยากรู้ไงผมก็เลย ต้องหาข้อมูลนั่นเองนะฮะเวลาเราเล่นเราก็อยากทำให้มันคุ้มค่ากับที่เราซื้อมันมา เราก็ได้ใช้ประโยชน์มันได้เต็มที่แค่นั้นเองอ่ะมันสนุกสนานสำหรับเรา มันก็ต้องทำได้ทุกอย่าง เราดูหนังฟังเพลง ดูหนังโป๊อะไรก็แล้วแต่คนอยากดูผมเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์ดูอยากเดี๋ยวดูหนังโป๊แน่นอนผ่าน VR แต่ไม่รู้จะไปดูที่ไหน นี่แหละบอกไปแล้วเมื่อกี้แว็บหนึ่งดูแล้วกันว่า ชื่อว่าอะไร VR VR หก <laughs> นั่นแหละ เจอเข้าไปข้างในเจอแล้วอย่าลืมกดเป็นรูป กล้อง VR ล่ะ มันก็จะเห็น เหมือนเราไปอยู่ตรงนั้นเลย ก็ถ้าใครมีแฟนแล้วก็ อย่าไปดูมากก็แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวก็จะไม่ทำการบ้าน โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปก่อนครับ ไปเล่นเกมต่อก่อน ไปแล้ว